เล็กกันดีว่าองค์โตได้ไงวะ เฮ้ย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 เอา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  จัดไว้จัดไว้ จัดไว้เออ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  เฮ้ย ไทย แม่ สูสี กินกันไม่ลงเลยความสวยและก็ความเก่ง อ่ะเดี๋ยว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  แม่องค์โต
ส่งเสียงหวาน กราบวอน ยังพอได้นิดหน่อย
โหยวันนี้พวกพี่ๆแม่ๆมาพร้อมหน้าพร้อมตาไง
โอ้น่าพี่พร
น่าดู
วอนไว้ ให้เจ้าภาพร่ำรวยสวยวิไล รวยทรัพย์สดใส หันษา พระพี่จะเก้าอุ้ยไม่อยากจะร้องเลย
ร้องไปเถอะ ถึงจะเก่าจะยังไงก็ยังสวยอยู่
พระพี่จะเก่า เขา ยังไม่แก่ จริงเหรอ
กูว่าเริ่มแรกมาพอจะดีแล้วมันเด็ดอีกตรงแก่นี่แหละ
ต้องให้มันมาช้าๆช้าๆ
เพิ่งแอดมินไปเมื่อวานเนี่ยยังไม่เข็ด
ปลอดถ้วยเรียบแรงมิตรรัก มีพี่จะตา มาลัยนา มาเป็นของฝากยายยาก รับบท สวยเด็ด เผ็ดดุ เราเรียนบรรลุ เชิงรับ ชายไหน ว่าเก่ง จะเร่งประกบ จะไม่ ยอมหลบถอยลา ถึงมันเป็นสิ่ง ที่นิ่งกว่าเสือ เราพร้อมทุกเมื่อ เข้ามา
เป็นไงคะ นี่ขนาดองค์โตเปิดตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูองค์รองต่อ
ฝึกฝน เต็ม สีจันทาง นอบน้อมพร้อมหน้าสนองเรียนรู้ตำราที่ดาวรองฝีมือแข็งคง มีค่า ถึงเราเป็นหญิง ก็จริงอยู่ เราคอยเรียนรู้ ไม่หลีกลี่ให้ติดตาตึง ถึงเป็นสตรี เพื่อแผ่น ดินนี้ก้าวหน้า สม ศักดิ์ศรี นารีนาถเพื่อสืบทายาท ขัตติยา
ยังไงองค์รองถึงองค์เล็กนะคะองค์เล็กองค์เล็กองค์เล็ก รู้สึกว่าเอฟมิดว่าพิยดาจะปากบานไปหน่อยนะ
แล้ว คนนี้สงสัยจะสวยติดแม่มันเนาะ
ใครแม่มัน
ดาวดี
ใช่สวยติดนะพี่ยุ้ยพูดถูก
กู เป็นน้อง
โอ้โห
แต่สงสัยจะเสียงดีติดพ่อ
ร้องอะไรร้องสะเทือนถึงข้างบน
ดูพลิ้ว คล่องเข้าพัน เรียนเชิงรบ เข้าโรงรัน เราไม่เคยหวันภาวะ มาสวมบทบาทมาดนักบู เป็นนักสู้ ใจสิง ไม่ กลัวชายแม้กายเป็นหญิง ขอชอบฟีลลิ่งเริงรา โปรดช่วยเอ็นดู ถึงหนู ยังเด็ก ช่วยเชียร์
พี่หากัน
นางเอกธิดา
โอ้คิดถึงมาก สงกรานต์ขอให้เฮงรวยๆนะพี่นะ ขอบคุณพี่ยุ้ยค่ะ